ตรวจสอบเส้นทางมุ่งสู่สนามบินสุวรรณภูมิและทางด่วนทุกระบบ ร่วมตรวจสอบโดย บริษัททางด่วนกรุงเทพจำกัดมหาชน เราภูมิใจที่ได้มีส่วนช่วยบรรเทาปัญหาจราจร และบางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติคแอร์ไลน์
ขึ้นทางด่วนกันนะฮะคุณจักรกฤษสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิทยาและคุณปิยดาครับ
เมื่อวานก็เปิดตัวไปแล้วนะ
ค่ะ เปิดตัวไปแล้ว
<laughs> ครับผม
เปิดตัวไปแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
เปิดตัวนิดหน่อยครับ
นิดหน่อย <laughs> เป็นยังไงทางด่วนช่วงนี้ครับ
ครับผมช่วงนี้สภาพการจราจรบนทางด่วนตอนนี้ก็เหลือไม่กี่จุดแล้วที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับ
ครับ
ด่วนขั้นที่สองบางโคล่ไปแจ้งวัฒนะยังหนาแน่น เข้าด่านประชาชื่นท้ายอยู่เหนือสถานีขนส่งหมอชิด ด่วนดินแดงขาออกยังมีรถเยอะช่วงบ่อนไก่เข้าต่างระดับมักกะสัน ด่วนบางนาขาออกรถเยอะ ด่านท่าเรือถึงทางโค้งอาจนรงค์ครับ แต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้อยู่ครับ ส่วนทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์ยังหนาแน่น ตรงต่างระดับรามคำแหงถึงทางลงประชาอุทิศเลยไปแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ ส่วนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการควบคุมปริมาณรถ
ครับ
รับภารกิจพิเศษนะครับกลับกันขาออกจากสุทธิสารมาห้าแยกลาดพร้าว แยกบางเขนจะมีปัญหาขึ้นสะพานข้ามแยกลาดพร้าว
อืม ครับ
ผ่านหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวท้ายจะอยู่ที่หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ และตรงทางเบี่ยงวัดเสมียนนารีรถเยอะเลยวัดเสมียนนารีไปแล้วก็เคลื่อนตัวได้ครับส่วนถนนมอเตอร์เวย์ถนนวงแหวนตะวันออกไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิการจราจรไม่ติดขัดทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์เข้าออกได้ไม่มีปัญหาครับ
ครับ ขอบคุณนะครับคุณจักรกฤษ
ขอบคุณค่ะ
แหมเยี่ยมยอดเลย
ค่ะ
นะนี่คือพลังเลือดใหม่
ใช่
นะครับน้องๆจิตอาสาที่ช่วงปิดเทอมเนี่ยเขาก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการมาฝึกงานคุณจาน
ค่ะ อืม ค่ะ
มาช่วยเหลือสังคม
นะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้
ครับ
เอ่อ น้องจักริดนี่เป็นหนึ่งคน
อ่า
แต่แน่นอนยังมีอีกสองท่านที่อยู่ในช่วงภาคเช้า
ช่วงเช้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ น้องน้ำฝน
น้องน้ำฝน
แล้วก็น้องอิงนะฮะ
มีน้องอิงด้วย
ใช่จากสถาบันเดียวกันเลยนะคะที่ร่วมมาเป็นจิตอาสาสวพเก้าหนึ่ง
นะครับ นี่แหละ ทางด้านของปัญญาภิวัฒน์
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่แจ้งวัฒนะนี่แหละ
ใช่
โรงเรียนนี้หลายๆคนคุ้น เวลาเราเข้าร้านเซเว่นน่ะ
ค่ะ อ
อ่าก็จะมีน้องๆนะครับที่จบมาจากโรงเรียนนี้หรือว่าอาจจะกำลังฝึกงานก็ก็เนี่ยครับเป็นแคชเชียร์ร้านเซเว่นแต่น้องจักรกฤษนี่มาช่วยเหลือสังคมที่สวพเก้าหนึ่ง
ืม ค่ะ ก็บอกว่าเป็นคณะสื่อสารองค์กร
อ๋อฮะ
นะเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ
ครับ
นะ การฝึกงานก็จะ
อืม
ทดลองลงนี่แหละพื้นที่สนามจริงในการให้
สนามจริงเลย อ่า
บริการนะคะ
ครับ
ประชาชนร่วมกับสวพเก้าหนึ่งนะเวลาโทรเข้ามาหนึ่งหกสี่สี่ก็จะได้ยินเสียง
อืม ครับ
น้องๆทั้งสามคนเลย
เอ๊ะปกติเมื่อครู่นี้ต้องเป็นคุณรัฐกรใช่ไหมขึ้นทางด่วน
ค่ะ
โอ้ออกไปจิบกาแฟ
ก็ก็ เปิดเปิดโอกาสก็เรียกเปิดโอกาสให้น้องนะ
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ได้อู้งานอะไรแต่อย่างใดค่ะ
ไม่ได้อู้งาน ครับ